สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันกับครูกุ้งนะครับในบทเรียนที่2นะครับผมของ High Winter One นะครับให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 5 รอคุณครูเลยนะครับคุณครูก็มีหนังสือให้นักเรียนดูตามไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้นะครับหนังสือขึ้นแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นจากหน้าที่ 5 นะครับ Let's go to page 5. Alright. สำหรับในหน้าที่ 5 นะครับผมยังคงเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับผมเป็นการนำเอาเสียงพยัญชนะและก็สระนะครับที่เราได้เทียบเสียงจากครั้งก่อนเนี่ยนะครับผมไปสร้างเป็นคำนะครับผมนักเรียนจะสามารถนะครับผมวันนี้นะจะสามารถอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษออกอย่างน้อยนะครับ 15 คำนะครับ ซึ่งในหน้าที่ 5 เนี่ยก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษ 15 คำพร้อมกับคำแปลที่เป็นรูปภาพนะครับ นักเรียนสามารถระบายสีได้เลยนะครับ ระบายสีลงไปได้เลยนะครับ เพื่อให้เราสามารถจดจำคำศัพท์นั้นได้มากยิ่งขึ้น คือถ้าหากนักเรียนเห็นบ่อยๆนะครับผมเห็นบ่อยๆ ฝึกพูดบ่อยๆ ฝึกเขียนบ่อยๆ นักเรียนก็จะสามารถจำได้เอง แต่วันนี้ครูกุ้งรับรองเลยนะครับ ว่าจะสามารถอ่านออกแน่นอนนะครับเมื่อนักเรียนเปิดมาหน้าที่ 5 แล้วนะครับผมวันนี้เป็นภาษาอังกฤษเรื่องของ CVC ก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีเพียง 3 ตัวอักษร พยัญชนะต้นสระ และก็พยัญชนะตัวสะกดนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีเนื้อหา 15 คำศัพท์ แล้วก็แบบฝึกหัดนะครับ และก็เกมเช่นเคยนะครับ เรามี 2 หน้าด้วยกันอ่ะเริ่มจากคำที่ 1 เลยนะครับการเรียนนะครับผมคำศัพท์คุณครูจะพานักเรียนประสมเสียง หน้าที่ของนักเรียนคืออะไร วันนี้นะครับหน้าที่ของเราคือจดนะครับผมหรือบันทึกเสียงภาษาไทยลงไปข้างล่างในช่องว่างที่คุณครูเตรียมมาให้นะครับ แล้วก็อ่านออกเสียงตาม และก็ประสมเสียงพูดตามนะครับ สรุปก็คือมีทั้งการเขียนและก็การพูดด้วยกันนะครับโอเค เริ่มจากคำที่หนึ่งในแถวบนกันก่อนนะครับ Alright คำที่หนึ่งนะครับ เราจะเห็น D E N ถ้าหากเราอยากอ่านออกเร็ว เราต้องพูดเป็น the D the ใช่ไหมครับ เวลานักเรียนจดนะครับ ผมนักเรียนก็จด the E A ใช่ไหมครับE A the A N N ทบทวนจากครั้งที่แล้วนะครับ N ก็คือตัวนอหนูใช่ไหมนะครับผม N นะครับผมดังนั้น D A N ผสมเสียงเลยครับ D A N D A N den den นะครับ ตามรูปภาพความหมาย den แปลว่าถ้ำนะครับแปลว่าปล่องถ้ำหรือปากถ้ำก็ได้ครับ den โอเคเนาะดังนั้นนะครับ จดลงไปเลย อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แต่คำศัพท์ถัดไปคุณครูครูกุ้งเนี่ยจะไม่ได้พาจด แต่นักเรียนต้องจดเองนะครับ เพราะว่าเรารู้ตัวอักษรแล้วนะครับ Let's go to number two, vocabulary. Are you ready? เตรียมผสมเสียงนะครับ F O S alright F O F ใช่ไหมครับ Fox ก็คือ fox นะครับคำนี้ F O X ก็คือ F O G fox นั่นเอง alright เวลานักเรียนเขียนนะครับ ก็เขียนลงไปข้างล่างเลย F อ่ะ F O อ่ะ F O อันนี้สระอนะ แล้วก็ G นะครับ F O X fox F ox fox ก็ได้ครับจำการอ่านได้แล้วนะสองคำนะครับคำที่สาม let's go คำที่สามนะครับ เป็นภาพคนยิ้มมีความสุข แล้วก็แปลว่าสนุกสนานนะครับ F A N ผสมเสียงเลยครับ F A N fun very good F A N fun แปลว่ามีความสุขนะครับ fun fun โอเค แปลว่ามีความสุขเรื่องตลกอะไรแบบนี้นะครับผม แต่เป็นในสิ่งที่ดีนะครับ Let's go to the fourth one, everybody. N A T ผสมเสียงเลยนะครับ N A T net very good นะครับ นักเรียนต้องลองผสมเสียงเองก่อนเนาะ แล้วก็คุณครูก็จะออกเสียงให้ทีหลัง ถ้าหากเราออกเสียงตรงกับคุณครู แสดงว่าเรามีความแม่นยำในการจำแล้วก็ผสมเสียงได้แล้ว แต่ถ้าหากนักเรียนคนใดนะครับ ที่ฟังครูกุ้งอยู่ แล้วออกเสียงไม่ตรงก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ปรับให้มันตรงกับครูกุ้ง แล้วก็ไปลองคำถัดไปต่อ Alright อีกครั้งหนึ่งครับ N A T net.
โอเค อย่าลืมเขียนข้างล่างมันด้วยนะครับ Let's go to the next one, the fifth one. อันนี้นะครับผมเป็นการกระทำเราจิบน้ำชา น้ำโอวัลตินแบบเนี้ยนะครับผม ภาษาอังกฤษจะเรียกการจิบว่า s e p ลองผสมเสียงดูนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ s e p sip มีใครตรงกับครูกุ้งบ้าง s e p sip นะครับ การจิบน้ำชาแล้วก็ sip the tea, sip the tea นะครับ โอเค s e p sip โอเคนะครับอ่ะในแถวแรกเราเรียนจบแล้วนะครับ คุณครูจะพาทบทวนนะครับ ทีนี้ถ้าหากนักเรียนคล่องแล้ว นักเรียนไม่จำเป็นต้องสะกด อ่านไปเลย Den. Repeat after me. Den. Fox, fox. Fun, fun. Net, net. แล้วก็ sip, sip โอเคครับ Let's go to the second row. แถวที่สองนะครับคำที่หกถึงคำที่10โอเคครับคำที่หกเตรียมตัวผสมเสียง z z e p z e p zip, zip อันนี้ตามตัวเลยนะครับ ก็แปลว่า zip ที่เรารู้จักนั่นเอง โอเค let's go to the seventh word. T A G T A G T A G tag. T A G tag นะครับ tag ตัวนี้แปลว่าป้ายห้อย อาจจะเป็นป้ายราคาหรือป้ายชื่อก็ได้นะครับผม เราจะเรียกว่า tag นะครับผม tag อย่าลืมเขียนนะครับ t a ให้ตัวเองได้จำได้ง่าย g tag นะครับ โอเคครับ Let's go to the eighth word. M A D M A D M A D mad mad โอเคครับ mad นะครับ เป็นอารมณ์ อ่ะนักเรียนดูใบหน้าของเขาสิครับผม อารมณ์ตรงนี้น่าจะเป็นอารมณ์ยังไงเอ่ย โกรธนะครับผมหรือcrazy หรือเป็นบ้าไปเลยก็ได้นะครับผม ดังนั้น mad m a d mad แปลว่าอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีนะครับผม โอเค Let's go to the next one คำนี้หลายคนอ่านออกแล้วนะครับ b ox b ox box very good b ox box เยี่ยมมากครับ แปลว่ากล่องเนาะเราเห็นภาพของกล่อง อย่าลืมระบายสีตามใจชอบนะครับ Next b a n ผสมเสียงเลยนะครับ b a n bun bun นะครับ อันนี้คือขนมนะครับอาจจะเป็นซาลาเปาก็ได้หรืออาจจะเป็นขนมปังก้อนกลมๆ ที่นักเรียนเคยซื้อกินนะครับผมฝรั่งเรียกว่า bun bun คือขนมบันนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่เป็นขนมทำจากขนมปัง โอเคครับเดี๋ยวทบทวนก่อนที่จะไปในแถวสุดท้ายของวันนี้นะครับ จะให้อ่านเลย Repeat after me. Zip zip tag tag Very good. Mat mat box box bun bun Very good. โอเคครับ แถวสุดท้ายของวันนี้นะครับ Are you ready? Okay, let's go, everybody. เริ่มจากคำที่หนึ่งครับ เตรียมผสมเสียงเช่นเคยนะครับ <coughs> R A G R A G rug นะครับ ใครที่ออกเสียงว่า rug ถูกต้องครับ rug R A G rug อันนี้นะครับผมเป็นผ้าขี้ริ้วนะครับ หรือแปลว่าเช็ดถูก็ได้นะที่เราทำความสะอาดนะครับ ผมเหมือนเราเช็ดโต๊ะนะครับ R A G rug ออกเสียงเสร็จอย่าลืมจดนะครับครูกุ้งบอกว่า R A G rug นะครับ ทีนี้คุณครูขอพูดถึงตัวนี้นิดนึงนะครับผม เวลานักเรียนเขียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนภาษาไทยนะครับผมที่เวลาเราเขียนใส่กันเนาะตัวสระอะมันจะไปเป็นไม้หันอากาศนะครับเราเพียงเขียนแค่ให้เราผสมเสียงเป็นเฉยๆนะครับผมเรอะก็เขียนเรอะอะก็เขียนสระอะเต็มตัว แล้วก็เกนะครับผมก็เขียนกอไก่เต็มตัว โอเคครับ <coughs> Next, are you ready? R A B อีกครั้งหนึ่งครับผสมเสียงนะ R A B rub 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 แปลว่าถูถูนะครับผมอาจจะเป็นการถูมือตอนล้างมือนะครับผมโอเคอีกครั้งหนึ่งครับ R A B rub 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 your hands. Everybody, rub your hands. โอเคครับ Next J A M jam J A M jam นะครับ อันนี้ก็คือแยมเนาะฝรั่งเรียก jam นะครับผม jam เป็นเสียงตัว J นะครับ J เจอตามที่นักเรียนท่องมา alright สองคำสุดท้ายนะครับ <coughs> คำแปลก็ชัดเจนมาก ตรงนี้แปลว่ากระต๊อบนะครับผมเนี่ย หรือแปลว่าเถียงนาก็ได้นะครับผมเฮอะเท เฮอะเท hut เฮอะเท hut a hut. This is a hut, everybody, a hut. Okay, next ต่อไปครับเป็นการกระทำผู้ชายคนนี้นั่งนะครับนักเรียนบางคนอาจจะอ่านออกแล้วนะครับ S I T sit S I T sit นะครับ sit down แปลว่านั่งลงนะครับโอเคอ่ะทีนี้จะพาทบทวนแถวสุดท้ายก่อนที่จะไปแบบฝึกหัดนะครับโอเค I hope you ready. You ready, right? Let's go, everybody. Rug rug. Okay. Rub rub.
Jam, jam. Hut, hut. Sit, sit. อย่าลืมเขียนเทียบเสียงภาษาไทยลงไว้ข้างล่างด้วยนะครับ โอเค นี่คือ 15 คำศัพท์ของวันนี้นะครับ ต่อไปมีแบบฝึกหัดหนึ่งหน้ารอนักเรียนอยู่ ถ้าหากใครยังเขียนไม่เสร็จก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยกดเล่นต่อหลังจากนักเรียนเขียนเสร็จนะครับ โอเคครูกุ้งจะไปเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ทีนี้ในแบบฝึกหัดหน้าถัดไปนะครับผมจะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ซึ่งส่วนที่ 1 ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์จาก 15 คำศัพท์เมื่อกี้นะครับผมที่เราได้เรียนมานะครับผมอย่างเช่น คุณครูเขียนคำอ่านมาให้แล้ว fox fox เอแปลว่าอะไรเอ่ย fox นะครับ fox แปลว่าสุนัขจิ้งจอกนะครับผมดังนั้นเราก็เขียน f o g fox เห็นไหมครับ Very easy ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ ต่อไปครับ rag <coughs> rag โอเคนะครับผม rag ก็เขียนมาเลยครับ r a g rag นะครับ ต่อไป sit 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 นะครับ เราจำได้ไหม มีตัวอะไรบ้าง s s ก็เขียนมาเลยนะครับผม e e คือตัวอะไรเอ่ย a e i o u นะครับ แล้วก็ t t นะครับ alright ทีนี้นะครับคุณครูตรวจพบหนึ่งคำศัพท์ที่คุณครูพิมพ์ให้นักเรียนผิดนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอนักเรียนกลับมาหน้าที่ 5 นิดนึงนะครับผมคำว่า rug ตรงนี้นะครับผมนะครับ ให้นักเรียนเปลี่ยนนะครับต้องขออภัยด้วย ให้นักเรียนเปลี่ยนตัว u นะครับผมเป็นตัว a เป็นตัว a นะครับ rug แปลว่าพื้นพรมนะครับผมแต่ถ้าเป็น rag rag นะครับผมค่อยแปลว่าผ้าขี้ริ้วนะครับ r a g rag มีแค่หนึ่งคำเท่านั้นที่ต้องเปลี่ยน โอเคครับ r a g rag เนาะถ้าเราเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ไปต่อเลยนะครับ ทีนี้เขียนให้ครบในแบบฝึกหัดที่ 1 ต่อไปแบบฝึกหัดที่ 2 นะครับ ให้นักเรียนฝึกออกเสียงแล้วก็ตามหาคำศัพท์ที่มันซ่อนอยู่ใน word search ตรงนี้นะครับ เช่น s i p sip s i p sip แล้วก็มองหามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันอาจจะอยู่เป็นแนวตั้งก็ได้ หรืออาจจะอยู่เป็นแนวเฉียงก็ได้ครับอยู่เป็นแนวเฉียงก็มีนะครับผมลองหาดีๆ alright ทีนี้นะครับกิจกรรมสุดท้ายก็คือให้นักเรียนนะครับสแกน QR code ตรงนี้ อันนี้ไม่บังคับ บางคนแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะให้เรียนสแกน QR code ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปลองเล่นเกมนะครับผมซึ่งเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับ 15 คำศัพท์นี่แหละ ที่เราเรียนวันนี้ เดี๋ยวกุ้งจะลองโชว์ให้ดูก่อนว่าสมมุติว่าถ้าสแกนลงไปแล้วสแกนเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็พอเราเล่นเกมเสร็จนะครับ <coughs> เราก็จะได้เอาคะแนนของเรามาเติมลงตรงนี้ ไม่จำกัดรอบในการเล่นเล่นให้ได้คะแนนเยอะมากที่สุดนั่นเองนะครับ โอเคกุ้งจะลองให้ดูหน้าตาของเกมนะครับ ผมที่เราสแกนเข้าไปแล้วนะครับ แป๊บหนึ่ง hold on alright <coughs> ถ้าใครมีปัญหาในการสแกนนะครับ ผมก็ให้รีบบอกคุณครูเลย โอเคนะครับ นี่เลยนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บ ในหน้าจอของคุณครูจะเป็นแบบนี้ ในหน้าจอของนักเรียนก็จะนะครับ ผมเป็นเต็มหน้าจอเลย เราก็กดเล่นนะครับ โอเค ไม่มั่นใจว่าได้ยินเสียงเกมหรือเปล่านะครับfox นะครับ เราจะบังคับเครื่องบินนะครับ ดูนะครับ เครื่องบินบินขึ้นบินลงได้ นักเรียนสังเกตเห็นคำด้านล่างไหมครับคำว่า net อันไหนคือคำว่า net อ่านข้างบนใช่ไหมโอเคครับ ถ้าหากเราชนผิดก้อนนะครับผมเราก็จะไม่ได้คะแนน ตัวอย่างเช่น den den แปลว่าถ้ำใช่ไหมคุณครูไม่เลือกถ้ำสมมุติ คุณครูเลือก rub นะครับผม rub หรือ net ก็ได้ก็จะเสียชีวิตไป นักเรียนมีชีวิตอยู่สามหัวใจนะครับผมพอเล่นเสร็จนะครับ นักเรียนก็จะมีคะแนนตอนสุดท้ายเนาะนะครับผมแล้วก็เอามาเติมลงในแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับโอเค ให้ผู้ปกครองเล่นด้วยนะครับ ผมจะได้ฝึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปพร้อม ๆ กัน อย่างเช่นตอนนี้คุณกุ้งปล่อยให้มันตายแล้วคุณกุ้งได้3คะแนนก็เอา3คะแนนนั้นไปเขียนไว้นะครับโอเค alright นี่คือบทเรียนของเราวันนี้นะครับ ผมจะได้เรียน 15 คำแล้วก็ทบทวนอ่านอย่าลืมอ่านทบทวนนะครับ แล้วก็ฝึกทบทวนด้วยเกมที่สร้างสรรค์นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าบทเรียนถัดไป CVC 3 นะครับ See you again, everybody. Goodbye.